คริสตัล พาเลซ ปักป้ายราคาสำหรับมาร์ค เกฮีไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์หลังตกเป็นเป้าหมายของบรรดาบิ๊กทีมทั้งหลายในช่วงซัมเมอร์นี้ เกฮีที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมชาติอังกฤษของแกเรต เซาเกตไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงซัมเมอร์นี้ ตกเป็นเป้าหมายจากทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจ พาเลซได้จัดการปิดดีลชาดีริยาจากปราการหลังดาวรุ่งจากราอันเบติสด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์มาร่วมทีมเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นตัวแทนของเกฮีในอนาคต ในขณะที่มักซองลากครัวกองหลังชาวฝรั่งเศสจากวอฟบวกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ที่พวกเขาจะคว้าตัวเข้ามาเสริมแนวรับให้กับทีม ลากครัวได้ออกมายืนยันแล้วว่า เขาได้พูดคุยกับโอลิเวอร์ กลาสเนอร์และเป็นที่คาดการณ์ว่าจะได้ย้ายมาร่วมงานกับกุนซือชาวออสเตรียรายนี้อีกครั้งที่เซลเฮิร์ตปาร์ค พาเลซอาจต้องเสียตัวทั้งไมเคิลโอลิเซ่และเอเบเรชีเอเซ่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้พวกเขาไม่ต้องการ แต่ในทางกลับกันพวกเขาพร้อมจะปล่อยตัวกองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้หากได้ค่าตัวที่เหมาะสม แฟนๆแมนยูและอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ